แล้วทุกๆคนไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ เราคุยเรื่องผลกระทบต่อชุมชนของเรา มันทำให้หนูอยากช่วยเหลือคนอื่นและทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
พี่ชอบนะ รู้ไหม เราอาจสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันได้นะ หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
เราตั้งชมรมกันได้
ความคิดดี ชมรมนักช่วยเหลือ และจะใช้ชื่ออะไรดี
งั้นเอาเป็น ชมรมนักช่วยเหลือของสกิปเปอร์และพี่น้องล่ะ เออใช่และล้อเล่นนะ
ชมรมนักช่วยเหลือก็ติดหูดีอยู่แล้วนะ
ชมรมนักช่วยเหลือแห่งมาลิบู
แล้วเราควรจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
เรามาทำอะไรกันที่นี่ ที่ดินเนี่ยถูกทิ้งร้างมาเป็นปีแล้วนะ
เอ้ยใช่ เต็มไปด้วยขยะที่คนเอามาทิ้งไว้
ใช่เลยล่ะ รู้สึกจุดประกายอะไรไหม
หนูรู้สึก เราสามารถสร้างผลกระทบในการทำให้ที่นี่สุดเจ๋งได้
แจ๋ว
แล้วพวกเราจะทำอะไรเพื่อพัฒนาที่นี่ ในทางที่คุ้มค่าที่สุด
ทำสวนล่ะเป็นไง
พี่ชอบนะ สวนสามารถสร้างได้ทั้งอาหารความงาม และทำให้คนระแวกนี้มารวมกันได้ แต่พวกเราควรทำสวนแบบไหนดีล่ะ
หนูรู้ สวนผีเสื้อเป็นไง ลองคิดดูสิว่ามันจะออกมาสวยงามแค่ไหน
ไม่ก็มันจะดีกว่าไหมถ้าสวนเนี่ยกลายเป็นที่ที่คนจะมารวมตัวกัน แล้วก็สามารถสนุกไปด้วยกันได้อะโอ้เราอาจจัดคอนเสิร์ตขึ้น <laughs>
หรือไม่ก็เป็นสวนแบบที่มันแบบว่าสวนจริงๆแบบผลไม้ดอกไม้แล้วก็พืชผัก
อย่าลืมสิ ว่าชมรมนักช่วยเหลือแห่งมาลิบูเป็นเรื่องของความสามัคคี เราไม่จำเป็นต้องเลือกสวนแบบใดแบบหนึ่งหรอกนะ เราทำทั้ง3อันก็ได้
เยี่ยม
แต่เราอาจต้องมีคนช่วยมากกว่านี้ เราทำได้ ส่วนของชุมชนเรามันสุดยอดมาก
ตอนนี้ฉันตื่นเต้นเก็บคอนเสิร์ตเปิดตัวมากๆเลยล่ะ
กินขนมไหม
มีเครื่องดื่มด้วยนะ
โอ้โหเก่ง
ดีนะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือผู้ก่อตั้งชมรมนักช่วยเหลือแห่งมาลิบู อยากจะขอต้อนรับทุกคนที่มายังสวนของชุมชนแห่งใหม่นี้
หวังว่าพวกคุณจะมีความสุขเหมือนตอนที่เรากำลังปลูกมันนะคะ
และนี่แหละคือทางที่ดีที่จะสร้างผลกระทบ
แถมยังสนุกด้วย
เพลงด้วยก็ดีสวนก็สวย